สวัสดีครับ สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มีเหรียญพิเศษอีกหนึ่งเหรียญมาให้ชมกันนะครับก็คือเหรียญอาจารย์ฝั้นอาจาโร รุ่น 79 นะครับรุ่น 79 ปี 2518 นะครับเหรียญรุ่นนี้ก็ จะเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมนะครับเป็นเหรียญสี่เหลี่ยม เป็นเหรียญลักษณะเหรียญสี่เหลี่ยมนะครับ ขออภัยนะครับ ลักษณะเหรียญก็คือเป็นเหรียญสี่เหลี่ยม ครับสี่เหลี่ยมบางคนก็เรียกว่าเหรียญต้นขาม ต้นมะขามนะครับข้างหลังนะครับไม่รู้ต้นอะไรแต่เขาเรียกว่าต้นขาม เรียกกันแบบนั้นนะครับสร้างปี 2518 นะครับ พุทโธปกป้องธัมโม คุ้มครองนะครับสังโฆ ห้อมล้อมครับก็นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาถ้ำขาม 2518 นะครับเหรียญรุ่นนี้เคยทำคลิปไปแล้วนะครับเป็นคลิปเนื้อทองแดงนะครับยิงได้เหรียญเนื้อเงินมาเหรียญหนึ่งสวยมากนะครับจะเลี่ยมกรอบไว้ก็เลย ไม่เห็นอะไรนะครับไม่เห็นอะไรแต่เหรียญนี้ก็โอเคนะครับเดี๋ยวจะให้ชมกันนะครับแต่ชี้ตำหนิด้วยนะครับเพราะว่าเหรียญเปลือยอยู่นะครับเห็นนะครับ เหรียญเวลาดูเหรียญนะครับดูให้เหรียญเรียบๆตึงๆไว้ก่อนนะครับส่วนเรื่อง นะครับถ้าดูเหรียญชุดนี้เขาจะมีเส้นเสี้ยนอยู่บริเวณนี้นะครับเนี่ยนะครับถ้าเหรียญที่ คมๆนะครับอย่างเหรียญเนี้ยคมนะครับคมสวย อาจจะหมูบี้นิดนึงเก็บไม่ดีนะครับแต่เหรียญเนี่ยเราเห็นเลยว่า เห็นไหมครับมีแนวเส้นเสี้ยนอยู่แล้วก็มีเส้นขีดมานี่เส้นหนึ่งนะครับที่เหลือเส้นก็จะเป็นแนวนี้ เส้นสายฝนนะครับอย่างนี้นะครับถ้าเห็น ดูอะไรอีกเหรียญนี้ต่อโค้ดแยกเนื้อนะครับต่อโค้ดแยกเนื้อคือมีอยู่3เนื้อ3เนื้อคือเนื้อ ทองแดงนวะเนื้อเงิน นะครับทองแดงต่อโค้ดเดียวก็คือโค้ดใช้โค้ดนี้เป็นหลักนะครับส่วนโค้ดที่ตอกเพิ่มมาก็คือโค้ดสวิสรุตน่ะ อันนั้นก็จะเป็นโค้ด ของร้านทองไม่ได้ใช้โค้ดจากวัด นะครับเป็นโค้ดของร้านทองเข้ามาตอกทีหลังนะครับแต่ก็มีบางคนก็เล่นหากันแต่ก็ จริงๆก็เป็นโค้ดมาตอกทีหลังนะครับมาตอกเพิ่มทีหลังอ่ะก็คือ บูชาไปเยอะแล้วไปแจกลูกค้าที่ร้าน ก็เลยมีโค้ดเพิ่มอีกตัวหนึ่งแต่นั้นเป็นโค้ดร้านทองจะไม่เกี่ยวนะครับคือมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับเอาเป็นว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับสำหรับโค้ดตรงนี้คือโค้ดสวิสรุตนะครับอันนั้นไม่เกี่ยวนะครับอันนั้นเป็นโค้ดต่างหากนะครับ ส่วนโค้ดที่ตอกตอนสร้างเหรียญเลยจะมีโค้ดลักษณะเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้ ตำแหน่งตอกโค้ดแยกเนื้อก็คือถ้าตอกตัวเดียวฝั่งนี้ จะเป็นทองแดง นะครับถ้าตอกซ้ายขวา จะเป็นนวะตอกซ้ายขวาเป็นนวะนะครับแต่ถ้าตอกข้างบนซ้ายขวาจะเป็นเนื้อเงินนะครับแยกเนื้อดังนั้นถึงจะเอาทองแดงไปทำผิวมาไปกระไหลเงินมาไปแต่งผิวมาให้เป็นเนื้อเงินเป็นเนื้อนวะแต่ตำแหน่งโค้ดมันบังคับอยู่ ดังนั้นก็อันนี้ก็เลยทำให้เราเล่นง่ายด้วยเล่นง่ายด้วยเล่นง่ายด้วยนะครับเล่นหาง่ายเป็นสากลนะครับ คราวนี้เหรียญตัวนี้ก็แบ่งออกเป็นตัวตัด2ตัวก็คือตัดธรรมดากับตัดนิยมนะครับตัดนิยมราคาจะสูงกว่านะครับตัดธรรมดาถ้าตัดธรรมดาเขาจะเรียบไปเลยครับเรียบปื๊ดไปเลย แต่ตัดนิยมเนี่ยจะมีตัวฟันสับฟันหนูตรงเนี้ยนะครับขึ้นมาเนี่ยครับนูนนูนนูนขึ้นมาแบบเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ยนะครับตรงที่ปลายไม้จิ้มฟันจิ้มอยู่เนี่ยนะครับไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นตัดนิยมแต่ถ้าเรียบไปเลยก็เป็นตัดธรรมดาแท้ทั้งคู่ แท้ทั้งคู่นะครับแท้ทั้งคู่แต่เล่นหาราคาตัวตัดนิยมนี่จะได้รับความนิยมกว่า ราคาก็จะสูงกว่านะครับส่วนโค้ดสอวิสรุตเนี่ยก็ แพงกว่าด้วยนะครับถ้ามีโค้ดสอวิสรุตเพิ่มมาเนี่ยก็จะแพงกว่าเล็กน้อยนะครับมันก็บอกว่ามันหายากนะครับจริงๆก็เป็นโค้ดของร้านทองมาตอกทีหลังก็ไม่ได้เกี่ยวกับวัดเลย <laughs> แต่ก็เล่นหากันแต่ก็ระมัดระวังในการเล่นหานะครับนี่โค้ดวิสรุตก็ถ้าสังเกตดีๆก็มีหลายตัวเหมือนกันนะครับหลายตัวน่าจะเห็นอยู่ 2-3 ตัวนะครับที่ตอกเพิ่มมาเพราะว่าร้านทองก็อาจจะ ใช้ไปอาจจะสึกอาจจะมีหลายสาขาอย่างเงี้ยครับอาจจะทำไว้หลายตัวอย่างเงี้ยครับก็ตอกไปก็หยิบตัวใหม่มาตอกเงี้ยนะครับแต่จริงๆเหรียญให้เราดูโค้ดตัวนี้เป็นหลักนะครับกับตัวตัด นะครับแล้วก็ตำหนิที่ผมว่า นะครับจะมีเส้นเสี้ยนนะเหรียญก็ให้เรียบตึงอย่างจริงพวกนี้ถ้าลงกล้องดีๆก็จะเห็นเส้นไหมครับเห็นเส้นเสี้ยนนะครับลองขยับนะครับเส้นเสี้ยนอยู่นะครับแล้วตัวอักษรก็ต้องให้อ่านออกหน้าต้องไม่เพี้ยนนะครับเหรียญเก๊หน้าจะเพี้ยนน่า จะพูดว่าไงคือหน้าจะไม่เป็นแบบนี้ถ้าคุ้นเลยนะครับถ้าคุ้นรูปหน้าเหรียญแท้จะเป็นแบบนี้นะครับส่วนเหรียญเก๊รูปหน้าก็จะเพี้ยนนิดนึงนะครับพอแยกออกนะครับพอแยกออกอยู่นะครับส่วนเหรียญเก๊ฝีมือนี่ยังไม่เห็นก็จะมีเก๊หน้าเพี้ยนนะครับยังไม่เห็นนะครับส่วนเนื้อนวะของเหรียญหลวงปู่ฝั้นเนี่ยก็จะ ออกเขียวๆหน่อย เขียวๆหน่อยนะครับเขียวๆหน่อยจริงๆเหรียญนี้ก็อยากจะเอาไปยิงเนื้อดูเหมือนกันจะ ได้เอาข้อมูลไว้นะครับว่าเหรียญของหลวงปู่ฝั้นน่าจะเป็นเนื้อนวะจะผสมกี่ตัวอะไรยังไงก็จะได้เป็นแนวทางเอามาบอกเล่าให้กันฟัง ต่อไปนะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับทำไว้ บ้างแล้วอีกตัวหนึ่งที่ถ้าเหรียญชัดจะต้องเห็นนะครับเคยบอกไปคลิปก่อนๆก็คือเส้น layout นะครับ layout แนวก่อนจะเขาทำบล็อกเนี่ยเขาจะต้องขีดเส้นเพื่อให้ตัวอักษรอยู่แนวระดับก็เส้นระดับแล้วกันถ้าเราเอียงดูดีๆจะเห็นนะครับถ้าลงกล้องจะเห็นเป็นเส้นเป็นแนว ลองไว้แบบเนี้ยเหมือนเป็นเส้นระดับตอนที่เขาแกะบล็อกนะครับมันติดมาด้วยถ้าดูดีๆก็จะเห็นเป็นเส้น layout อยู่นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับเหรียญรุ่น79ปี 2518 เนื้อนวะนะครับเข้ามาแล้วได้ความรู้ยังไงก็คอมเมนต์ แนะนำได้นะครับแนะนำให้คำแนะนำได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมขอบพระคุณครับอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์นะครับให้ด้วยนะครับผมขอบพระคุณครับ